ตอนนี้นะฮะพวกเราสองคนไมค์กับพี่เอิร์ธนะฮะ ได้เอ่อสร้างบ้านบล็อกเดียวนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับพี่เอิร์ธ
ปกตินะ ขุดไปข้างหน้า เยอะๆเลย โอเคประมาณนี้เราก็วางเรือ เนี่ยเราก็นั่ง เราก็ขับไปไปทางซ้าย เอาไม่ได้มีเพชรอยู่ตรงนั้นมีเพชรอยู่ตรงนู้นมุมนู้นมีเพชรอ้อยอ้อยติดหัวช่วยด้วยเอาเออเฮ้ย อย่าขุดสิอย่าขุด ไม่ห้ามขุด โอ้มัน ไหลช้าจัง เนี่ยบล็อกตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยอ้าวไหลยังไหลอยู่ อ่ารีบไปไหนแล้วนั่นน่ะเนี่ยเห็นยังบอกแล้วมีเพชร โอ้จะขุดอย่างเดียวเลยไง แบ่งบ้างเนี่ย นี่ได้ ลงปุ๊บถึงเลย เออจริงๆลงปุ๊บแล้วถึงเลย อ้าวไม่รอเลยเหรอ แต่ว่าจะผลักหน่อย
เท้าลื่นอะ เท้าลื่น
เออ หาทางลงไม่เจอใช่ไหม ไม่ไม่ไม่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก เลยตรงโถค้าแบบโต๊ะค้า หาไม่เจอได้ยังไง โอ้ยเจ็บปวด
เออไทเดน
เอ๊ะทางนี้มันมีอะไรนะ ไอ้เลย
ถือไทเดนแล้วก็ปาใส่มังกร
ระวังตกโลกตายนะ
อ้าว
ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ครับ นี่ของอี
โอ้ย
ของอี
โอ้ย
หนี